Toyota Altis 1.8 ตัว S Sport นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าท็อปสุดในรุ่นบอกเลยว่าชุดแต่งรอบคัน มีสเกิร์ตหลังมาให้ด้วยนะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 2 ปีเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมเซลล์ร้านและเต็นท์รถกอริลล่าคาร์วันนี้ผมมารีวิวกับเจ้าตัวนี้เลย Toyota Altis 1.8 ตัว S Sport นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าท็อปสุดในรุ่น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าฟังก์ชันคันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มจากไฟหน้าเลยนะ ตัวนี้เป็นไฟแบบ Multi Reflection นะ ตัวนี้มี Light Guiding มาให้ด้วยพร้อมไฟตัดหมอก ตัวนี้ล้อเดิมจากโรงงานนะ ไฟกระจกข้างเป็นแบบไฟฟ้านะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า ตัวนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่ากระจกปรับไฟฟ้ารอบคันพวงมาลัย multifunction นะ มี paddle shift มาให้ด้วย ตัวนี้เป็นปุ่ม push start เลขไมล์ยังน้อยมาก ที่สำคัญตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันด้านหลังกันเลยดีกว่า ตัวนี้ก็ต้องบอกกันเลยว่าชุดแต่งรอบคัน มีสเกิร์ตหลังมาให้ด้วยนะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย ชุดแต่งตามสไตล์ S Sport นะ ถามว่าโปรโมชั่นคุ้มแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าโปรโมชั่นมีอะไรกันบ้างครับ สำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะสำหรับ 1.8 S Sport นะโปรโมชั่นคือประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 2 ปีเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นรถปี 2017 พร้อมเรทดอกเบี้ย 2.79 ตลอดอายุสัญญานะ ใครที่อยากจะทดลองขับรถคันนี้ดูว่ามันสปอร์ตเท่แค่ไหนมาที่เต็นท์รถกอริลล่าคาร์ได้เลยนะ เบอร์โทรร้านเรา 0924478888 ผมยินดีให้บริการวันนี้ผมเซลลาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ